จากกรณีที่โลกโซเชียลและ TikTok ที่ใช้ชื่อว่าเลมอนได้มีการออกมาเผยแพร่คลิปผู้ประกอบการนำน้ำที่ใช้ล้างปลาล้างกุ้งเทราดสาดบนท้องถนนบริเวณหน้าบ้านส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเป็นอย่างมากนั้นผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับนางสาวนิโรบลนิยมทัศน์อายุ สามสิบเอ็ด ปี
แล้วก่อนหน้านี้เคยมีการไปร้องเรียนกับทางเทศบาลแล้วเขาลงมาดูไหม
ที่บ้านเลขที่สองร้อยสิบสี่ทับหนึ่งหนึ่งหมู่บ้านนาวีเฮาส์สิบสี่หมู่ที่แปด
อ่าเคยไปร้องเรียนแล้วค่ะแล้วก็
ตำบลบางสะเรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
เทศบาลมาดูให้ มาดูให้รอบ
พร้อมกับกล่าวว่าเสียงปั๊มนั้นดังทุกคืนเที่ยงคืนยันเช้าก่อนหน้านี้คุณย่าก็พักอาศัยอยู่ที่นี่จนทนไม่ไหวต้องออกไปอยู่ที่อื่นตนเองเลยมาอยู่แทนแรกๆพ่อไปพูดกับเขาเขาก็ไม่ได้แก้ไขอะไรจนตนเองนั้นต้องแจ้งสาธารณสุขเทศบาลให้เข้ามาช่วยดูวันแรกที่เข้ามาก็บอกว่าเหม็นจริงๆเขาแจ้งว่าได้ตักเตือนแล้วและแนะนำวิธีการไปให้ต่อสายยางทิ้งลงท่อเขาก็ไม่ทำตนเองจึงแจ้งเรื่องเสียงดังไปเขาบอกมาสุ่มตรวจไม่พบแต่ที่ตัวเองอยู่คือเสียงดังทุกวัน
สองรอบมาดูรอบแรกแล้วก็เหมือนแจ้งกับทางเขาไปแล้ว แล้วก็
เขาก็ยังคงปล่อยน้ำไหลแบบนี้ทุกวันจนวันที่เกิดเรื่องคือตนเองกลับบ้านเอะใจว่าทำไมวันนี้น้ำเยอะบริเวณหน้าบ้านพอมาเปิดกล้องดูก็พบว่าเขาตักน้ำสาดมาเลยซึ่งเกินไปซึ่งบางครั้งก็มีเศษของกุ้งนั้นตกค้างตอนนี้ไม่มีฝนตกลงมาช่วยล้างอากาศแบบนี้ส่งกลิ่นเหม็นหนักมากโดยที่บริเวณหลังบ้านดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลตำบลบางสะเรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีและในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ทางเทศบาลตำบลบางสะเรซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบจะนำเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นพร้อมหาทางในการแก้ไขร่วมกันต่อไป
เรื่องกลิ่นค่ะ กลิ่นมันเหม็น แล้วก็ความสกปรกแล้วก็ในเรื่องของอ่าแมลงที่มันมาจากตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องเสียงจากปั๊มออกซิเจนของเขาตอนกลางคืนนะคะดึกๆทุกคืน
นานนานหรือยังครับที่เป็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เหตุการณ์แบบนี้เป็นนานมากค่ะ นานมากแล้ว
ประมาณกี่เดือนครับ
เป็นปีค่ะพี่ จนเมื่อก่อนมีคุณย่าอยู่ที่นี่ คุณย่าแก่แล้วเขาอยู่ไม่ได้ เขาต้องออก
อืมแล้วก่อนหน้านี้เคยมีการไปร้องเรียนกับทางเทศบาลแล้วเขาลงมาดูแลอะไรไหมครับ
ใช่ อ่าเคยไปร้องเรียนแล้วค่ะ แล้วก็อ่าเทศบาลมาดูให้ มาดูให้รอบสองรอบ มาดูรอบแรก แล้วก็เหมือนแจ้งกับทางเขาไปแล้ว แล้วก็เหมือนให้เวลาเจ็ดวัน หลังจากเจ็ดวันปุ๊บก็ยังเหมือนเดิม ก็เทศบาลก็เงียบไป
อืมแล้วเห็นเขาบอกวันนี้เขาจะลงมาดูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เอ่อเขานัดว่าจะเข้ามาดู
อืม
ค่ะ
คือคือมันเราทนไม่ไหวจริงถึงไปโพสต์ใน TikTok หรืออะไรป่ะครับ
ใช่ค่ะพี่เพราะว่าครั้งล่าสุดมันหนักมากจริงๆเพราะว่ามันเป็นการสาดน้ำลงมาเลยปกติทุกครั้งคือเขาจะล้างโดยการล้างแล้วปล่อยน้ำลงมาแต่ล่าสุดคือเป็นการสาดน้ำ
พอสาดน้ำปุ๊บมันก็จะมีกลิ่นคาวกลิ่นอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ากลับมาจากที่ทำงานวันนั้นน่ะก็คือกลิ่นมันเหม็นแล้วแล้วมีน้ำเจิ่งอยู่หน้าบ้านแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่ามันแปลกๆพอเรามาย้อนดูก็เห็นแล้วว่าเขาสาด
อืม อืม
ใช่
คือคือแล้วที่เรามองเราอยากจะให้เขาแก้ปัญหายังไงคือไม่ให้ทำตรงนี้หรือยังไงไหมครับ
คือส่วนตัวมองว่าตรงเนี้ยมันไม่ควรทำไม่ควรเลยเพราะว่ามันเป็นที่พักอาศัยเราเลิกงานมาเหนื่อยๆเราก็อยากพักผ่อนนะคะไหนจะต้องมาเรื่องความสะอาดเรื่องน้ำไหนจะต้องมาเรื่องเสียงตอนกลางคืนอีกอย่างเงี้ยค่ะเราก็ มันก็เวลาพักผ่อนเรามันก็ มันก็ต้องโดนหายไป